ไปกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลากันบ้างนะคะได้มีการเปิดบ้านจัดประชุมวิชาการด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะระดับชาติมีการโชว์ผลงานนะคะพัฒนาท้องถิ่นสนองพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 ค่ะ โดยทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นาถนเรศอาคาสุวรรณค่ะคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะเปิดเผยถึงการจัดประชุมวิชาการด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ระดับชาติครั้งที่ 1 ภายใต้ชื่อมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์พลังปัญญาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะโดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 สิงหาคมนี้ค่ะณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะโดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิวัฒน์กลิ่นงามอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเป็นประธานในการเปิดงานนะคะโดยคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลากล่าวค่ะว่าความน่าสนใจของงานประชุมวิชาการที่จัดขึ้นในครั้งนี้ค่ะก็คือการนำเสนอผลงานบริการวิชาการที่มุ่งพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละโปรแกรมวิชาในคณะมนุษยศาสตร์ค่ะซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการสนองพระบรมราโชบายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลที่ได้ทรงแนะนำการทำงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏให้ทำงานให้เข้าเป้าตามบทบาทหน้าที่แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏที่กำหนดให้มีหน้าที่ยกระดับการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นในท้องที่ของตนเป็นสำคัญ นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นเวทีสาธารณะค่ะด้านการวิจัยและวิชาการให้กับคณาจารย์นักวิชาการนิสิตและนักศึกษาได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้อันจะนำไปสู่การสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการก่อให้เกิดการพัฒนาผลงานวิจัยสร้างสรรค์ผลงานวิชาการที่เข้มแข็งยั่งยืนตอบสนองความต้องการทางสังคมและก็ประเทศชาติอีกด้วย โดยภายในงานนะคะก็จัดให้มีการปาฐกถาพิเศษในหัวข้อมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์พลังปัญญาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยศาสตราจารย์ดร.บุษบากนกศิลปธรรมและปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Wisdom Power of Sustainable Development ค่ะโดยศาสตราจารย์ดร.นารีมะซามัตนะคะพร้อมกันนี้ก็ยังมีการร่วมกันทำพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลากับมหาวิทยาลัยไซมาเลเซียค่ะเพื่อสร้างความร่วมมือทางวิชาการระหว่าง2สถาบันให้มีความแน่นแฟ้นโดยมีผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ร่วม500คนค่ะ